อืมคนเยอะวันอาทิตย์นักท่องเที่ยวเยอะ
วันนี้พามาเดินเล่นตลาดนัดที่มีวิวสวยมากนะคะ เป็นแบบวิวทะเลแบบนี้นะ โอ้โหมีแต่ของน่ากิน
ไก่ย่างดงตาลนะครับผมร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับ ไก่ย่างดงตาลนะครับฝากด้วยนะครับ
ตลาดนี้ก็จะเป็นตลาดนัดติดทะเลที่ใหญ่ที่สุดเลยของสัตหีบนะคะ แล้วก็จะมีแบบของแบบโอ้น่ากินเยอะแยะมากมาย เป็นพวกแบบสตรีทฟู้ด ฟู้ดทรัค มีแบบให้เลือกหลายรูปแบบมาก นี่เป็นร้านซูชิ นี้มากันวันเสาร์ไอ้วันอาทิตย์นะคะ คนเยอะมากๆ อืมอืมวันนี้พามาชมตลาดนัดติดทะเลนะคะ ที่เป็นแบบตลาดบรรยากาศดีมาก แล้วก็มีแบบที่นั่งด้วยวิวสวย มีแบบใครอยากกินหมึกซาชิมิก็มีนะคะ